สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำยำผักบุ้งกันค่ะ ตอนแรกเราก็นึกว่าถ้าเอาผักบุ้งไปยำมันจะอร่อยเหรอ แต่ปรากฏว่าอร่อยมากนะคะ เพราะมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด แต่มันจะเป็นยังไงมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของเรานะคะ ก็ฝากกดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยการหั่นผักบุ้งก่อนนะคะ หั่นเป็นท่อนๆยาวประมาณนี้ ผักบุ้งสดมากเลยนะคะ เราใช้เป็นผักบุ้งจีนค่ะ จากนั้นก็นำผักบุ้งไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เราก็ผสมแป้งสำหรับทอดกรอบนะคะ เราใช้แป้ง หนึ่งพัน กรัมนะคะ ซึ่งแป้งนี้สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดเลยนะคะ ใส่ไข่หนึ่งฟองค่ะ ตีให้เข้ากันกับแป้งนะคะ ค่อยๆเทน้ำเย็นผสมลงไปทีละน้อยนะคะ การผสมแป้งนี่ต้องใช้น้ำเย็นนะคะ ไม่งั้นแป้งจะไม่กรอบนะคะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆผสมน้ำผสมแป้งไปเรื่อยๆนะคะ ให้สังเกตความเหนียวของแป้งที่เราผสมนะคะ ถ้าหากว่าทำแล้วไม่ได้ความเหนียวแบบนี้ก็เพิ่มแป้งหรือเพิ่มน้ำก็ได้นะคะ ทำจนกว่าจะทำให้ได้ส่วนผสมแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำผักบุ้งที่เราไปพักไว้เมื่อกี้นะคะ ชุบแป้งลงไปค่ะ แล้วก็คนผักบุ้งให้เข้ากับแป้งนะคะ ให้ทั่วกันนะ จากนั้นก็ตั้งกระทะน้ำมันค่ะ เราก็เปิดไฟแรงรอให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ลองหยดแป้งลงไปสัก สองสาม หยดก็ได้นะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็แปลว่าน้ำมันร้อนดีแล้วค่ะ จัดการเอาผักบุ้งที่เราชุบแป้งแล้วนะคะ ลงไปในกระทะได้เลย แล้วก็ปรับความร้อนให้เป็นไฟกลางนะคะ หลังจากที่ใส่ผักบุ้งลงไปก็รอไป สองถึงสาม นาทีนะคะ เราก็ลองทดสอบโดยการพลิกผักบุ้งดูนะคะว่าเป็นยังไงนะ จะเห็นได้ว่าผักบุ้งชุบแป้งของเราก็ยังมีความอ่อนตัวอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่สุกนะคะ ก็ถ้าเราเห็นว่ายังไม่สุกแบบนี้ก็รอต่อไปอีกสัก สองสาม นาทีนะคะ ถ้าแป้งเริ่มสุกแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะเหลืองแบบนี้นะคะ เป็นเหลืองอ่อนๆแบบนี้ เราก็ทอดต่อไปอีกนะคะ แล้วก็พลิกทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ดูลักษณะแป้งก็จะเป็นสีประมาณนี้นะ เป็นสีออกเหลืองๆน้ำตาลนิดๆนะคะ พอเราลองคีบขึ้นมาเนี่ยก็จะรู้เลยว่า ตัวแป้งเนี่ยมีความกรอบแล้วนะคะ แบบนี้ก็คือสุกแล้วนะคะ เอาขึ้นไปพักไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีแอบชิมด้วยนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันกรอบแล้วมันก็อร่อยแบบพอดีมาก จากนั้นมาเริ่มต้นทำน้ำยำกันก่อนนะคะ หั่นหอมแดง หั่นซอยๆประมาณนี้นะคะ หั่นผักชีใบเลื่อยค่ะ หั่นซอยๆแบบนี้นะคะ หั่นกุ้งให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วใส่น้ำกะทิ สามสิบ มิลลิลิตร ใช้ไฟอ่อนค่ะ ใส่น้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ ใส่หอมซอย ใส่กุ้ง หมูสับ จากนั้นคนให้ทุกอย่างพอจะสุกนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างเดือดค่ะ พอเห็นว่าทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ก็ตักใส่ถ้วย แต่นี่ยังไม่เสร็จนะคะ เพราะเราต้องปรุงเพิ่มอีก อันนี้เราก็มาปรุงรสกันต่อด้วยมะนาวนะคะ เราใช้มะนาวไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่พริกตามชอบเลยนะคะ หอมเจียว ผักชีใบเลื่อยซอย เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็จัดเสิร์ฟได้เลย ผักบุ้งชุบแป้งทอดนะคะ จิ้มกับน้ำยำรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆ พอรวมๆกันแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่านัวๆเข้ากันมากนะคะ ส่วนตัวเรานะคะ ต่อให้กินผักบุ้งชุบแป้งทอดเฉยๆนะคะ เราก็รู้สึกว่ากินได้นัวๆเพลินๆเลยนะคะ เหมือนกินขนมเลยอะ่ะ ซึ่งส่วนตัวเราชอบมากนะคะ ยิ่งไปจิ้มกับน้ำยำแบบนี้อีกมันเข้ากันแล้วมันก็รสชาตินัวมากเลยนะคะ และเพื่อนๆก็สามารถไปลองทำตามกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของเราค่ะ มารอดูกันว่าครั้งหน้าเราจะมาทำเมนูอะไรนะคะ ส่วนคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และเพื่อนๆยังสามารถคอมเมนต์มาติชม หรือถ้าใครอยากให้เราทำเมนูอะไร ก็บอกกันมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ